โชคหาวโชคหาวเอ้ยโชค หวานยาได้เอาหลานหน่อยก็เลยบ่ได้มานี่ดอกกะหล่ำมีเอ้ยดอกกะหล่ำมาดอกผักกาดมีอีกแล้ว <laughs> โอ้บ่เห็นเลยว่ะยายบ่เห็นเลยเนาะยายเนาะย่างเหยียบหัวมันเลยบ่ยาย <laughs> โอ้ยบักหญ้าตัวน้อยๆก็มาหาลี่กูบ่เห็นมึงหลายโชค บงกะหล่ำก่อนยายกะหล่ำตายหลายมดแดงกินของข่อย นี่ดิผักเฮากำลังเกิดกำลังหยังเลยอู้ยบักอื้อหลุมนี่เกิดบักอย่างหลาย นี่นะบ่แล้วในผักเม็ดละสามบาทบักรวมมิตรเฮ้ยบักแตงหรือแตงโมวะยายจะเบิ่ง ปลูกทั้งแตงโมทั้งแตงไทยยายแบบผสมกันนี่ เกิดอยู่สองหลุมบ่ยายแตงโมแตงไทยข่อย แต่หน้าสินักไปทางบักทั่วยายเบิ่งบักอื้อหลุมนี่เกิดคักเกิดแน่ยายเพีย เกิดหลายคักเพีย นี่แต่หลุมเกิดหลายๆเด้ยายนี่ หลุมนี่ก็เกิดหลายนี่บักอื้อป้าหลุมนี่แฮงคักเพิ่นน่ะ โพดโพอีหลียายเกิดแตกดีคักเพิ่นน่ะนี่บักทั่ว เดี๋ยวไปเอาบงกะหล่ำมาใส่ก็มันตายหลายต้นเขามดแดงเห็นบ่ ต้นนี้ก็ตายนี่ ในกะหล่ำที่แรกบูมบ้านเล่นๆซื่อๆบ่คิดว่ามันสิเกิดมันปีนึงแหละแม่ยายบ่บอกอันนั้นมันม่วนมันม่วนอยู่ผู้เดียวมันเพิ่น ม่วนอยู่ผู้เดียวมันนั่นล่ะ บงต้นใหญ่ๆไปใส่ตัวยาย มดแดงก็หลาย เอาต้นใหญ่ๆเลยเอาต้นใหญ่ๆเลยบ่หาม ต้นใหญ่ๆเลยโอ้ยโอ้ยบูมอยู่หม่องกะหล่ำมีก็มีหมดบูม นานกะหล่ำก็มีหมดเจ้าเห็นบ่ยายเนี่ยย่างเต็มอยู่ บ่กัด เฮ้ยยายตัวไงเออเพิ่นน่ะ ผักผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวข่อยถ่ายรูปกันยายเดี๋ยวข่อยถ่ายรูปให้ลูกข่อยก่อน กำลังขึ้นปลา นี่เยอะ เก็บออกอันนี้มันเหี่ยวมันบ่เป็นตาย่างข่อยก็สวนออกเบิ่งอันนี้สิย่างบ่ย่างให้เจ้าเบิ่งใส่หอดกล่องใส่หอดถุงให้ให้ลูกว่าใส่นี่ นี่ เจ้ามดแดงบ่ฮู้ว่ากูใส่แล้วเด้อช็อกซะดอก ประมาณหกหลุมยายที่มันนั่นบ่รอดว่าเป็นหยังดอกเบี้ยเฮาหลายเบิ่งบักอันนี้ม่วนอยู่ผู้เดียวเพิ่น เสม่านขาวม่านดำอีกอบแกบกับอีหนูนิน เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปลงมาใส่จักหกหลุม หากวนหมาไปวันนั้นตัวบักโชคดีนี่ตัวอะไรวะโอ้ยโชคดีอยู่ไสวะโชคดี โชคดี เห็นเฮาเอิ้นเห็นแต่สลัวได้เบิ่งเบิ่งเห็นเฮาเอิ้นเห็นแต่ลี่เบิ่งใบผักกาดดอกซ้ำแต่ ใบซ้ำหยังโอ้ยโชคดีอยู่ไสวะโชคดี โชคดี โชคดี จ้า <laughs> โอ้ผู้ขี่เอ้ยนี่นี่อย่ามาหาหยอกเหรอ เบิ่งดูแม่ไปเบิ่งกะลำเนี่ยเบิ่งก่อนน่ะ มักคักมักหยอกคักเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ มักหยอก แมวโปงแมวเป็ดแมวหลังแดงบ่นี่แมวหลังตาบ มดก็กินแต่กะหล่ำเบิดแปลงนี่ก็สิได้กินบ่นี่ ตายมือละต้นสองต้นมันมักแต่กะหล่ำยาว่า ต้นนี้มันก็บ่ไปเด้จะเบิ่ง ข้าวโพดข้าวโพดบักทั่วบักแตงบักอือมีมันบ่ไปมันมาวนแต่วนเวียนแต่กับกะหล่ำนี่ ต้นใหญ่ปานใดมันก็กิน คือสิแซ่บมาเห็นบ่อยู่หั่นอยู่แปลงนั่นก้ามันยังมีเลยหั่นที่ข้อยเปิดเบิ่งน่ะ จะเบิ่งกล้วยยาย กล้วยใหญ่มากนี่เห็นบ่นี่ <sighs> เออหน่วยอันบักใหญ่ดีเด้อยายเพิ่น อันนี้เกิดที่หลังโอ้บ่เกิดบ่สุกง่ายมาทันได้เครื่องเลยนี่ ไม่ทันได้ครึ่งเลยยายแต่มันสิใหญ่แห้ง กล้วยงวงช้าง อีเดของหญ้าก็มีห้อยห้อยห้อยหูมดแดงจ้ะเบิ่ง <laughs> ห้อยหูมดแดงนี่ ใหญ่คักแล้วอุ้ยอันนั้นอันนั้นเริ่มสิใหญ่ก็ต้นนี้แล้วนี่แต่ว่าใบคือหลวนเบิดแล้ว <laughs> ใบคือเป็นบ่พอน้ำแท้อ่ะโชคมาหยังโชค โชค โจโจถึงจ้ะ เอาใส่แล้วย้ายบงอันกะหล่ำเพิ่มไปหกเจ็ดหกเจ็ดต้นซั่นเด้ วันนี้ก็แล้วแล้วครับมื้อนี้ บูมาบ่ปลูกเพิ่มเดี๋ยวหลุมที่เหลือไว้บ่ได้ปลูกแล้ว เอาไว้ถ้าเปลี่ยนมื้อนี้เราจะสิยังบ่ยังนี่มันมักมดแดงจ๋อไหม เออ ไปปลูกแต่บักเขียบักเขียใหญ่เฮาได้อยู่นี่ นี่ บักเขีย เขียครับโอ้เพิ่นน่ะนายพรานไปหาอยู่ มื้อนั้นบักบูมันมื้อหนาวมื้อแรกมื้อสองบูมานำหาอยู่แปลงผักผู้เดียว หนาวหนาวแม่ยาย มื้อนั้นหาหนูได้คักสองมื้อมานี่ เซียนโชคอะหาหนูหมานคัก ได้มื้อละสองตัวสามตัวหมู่บ้านนี่กินสองตัวเออมื้อแรกกินสองตัวตัวนึงไปเสี่ยงไว้ใส่บุ เมื่อคืนนี่ก็ได้ได้ทั้งหนูน้อยหนูใหญ่ได้สามตัวทั้งสองตัวนี่แหละ มันมักรอด้วยอันแปลงผักผู้เดียวมันก็มาบักกันนี่ สงสัยหนูมาหากินอีหยังบุนี่มันเลยมักมาแต่นี่แหละยามมื้อคืนน่ะ หนาวหนาว โอ้ย มึงผักบุ้งข่อยหญ้าหลาย หญ้าหลายหลาย ไม่ได้ลูกออกสักทียาย ไม่ได้ลูกออกสักทีเลยยาย ก็ปลูกจั่งซี้แหละเนาะเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็งามหญ้าอีกเด้ <laughs> เดี๋ยวเราหลกหญ้าก่อนนะยายนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละยายหุ่นบักโชคมวนก็บ้านก็เมี่ยงเขานี่ เพิ่นซ่องหมาแล้วสิหากวนหมาเลยยาย ความคิดมันน่ะเพิ่นย่องไปย่องไปเว้ยเอ้ย อีอีกอบ เห็นเบิ่ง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  เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นลวดลายอ่ะ ลวดลายนักเลงอ่ะเห็นบ่ <laughs> เออ ว่าหันนี่นี่เพิ่นเฮ็ดแมวเปียดพร้อมยาย เขาบ่เคยเห็นน้ำแมวเด้อลูกเขาสิใจหายมื้อนั้นมันมาทีแรกก็พอมันทีแรกหมานอนอยู่หั่นหมาแตกคนละทิศคนละทางเขา เขารำคาญมันเบิ่งเบิ่งเฮ็ดใส่เขาเขาบ่สนใจแล้วก็แล้วไปตัวบัดนี้แต่เขาเล่นน้ำก็เล่นกับเขา